นี่เธอกล้ายักยอกเงินของร้านเหรอ ฉันอุตส่าห์เลี้ยงเธอเหมือนลูกเหมือนหลาน เอ็นดูเธอเหมือนหลานแท้ๆแต่เธอนี่มันเนรคุณจริงๆ
เธอเนี่ยมันเลวกว่าที่ฉันคิดอีก สะกดคำว่ากตัญญูหรือว่าซื่อสัตย์เป็นไหม
สวัสดีค่ะ ลูกค้าได้จองไว้ไหมคะ
ไม่ได้จองไว้ค่ะ
งั้นเชิญโต๊ะสี่ด้านในเลยค่ะ เชิญค่ะ เมนูค่ะ
ครับ กินแล้วนี่ อันนี้ดีไหม
น้องน้องคิดตังค์หน่อยครับ
เฮ้ยเขาเอาอันนี้ดีกว่า ตัวเองเอาไหนอ่ะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
ตัวเองเอานี้ไหม
เอออันนี้ก็น่ากินนะ
ค่าอาหารเท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมด 320 ค่ะ
320นี่จ่าย320อันนี้20ทิป
ขอบคุณค่ะ
โอเคพี่ไปละ
เฮ้ย
อัน จะไปไหน
พี่ไม่เห็นเนาะพนักงานคนนั้นยักยอกเงินของร้านน่ะ
<laughs> เห็นสิ แต่มันไม่ใช่เงินของเรานะ อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาเลย
แต่นั่นขโมยเลยนะพี่ไม่สงสารเจ้าของร้านเหรอ โดนไปตั้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เอาหน้าอัน อย่าไปยุ่งเรื่องของเขา เชื่อพี่
เฮ้ยเป็นไงปั่นไปถึงไหนแล้วอ๋อดีดีดีเออแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ
นี่ค่ะคุณแทม
ฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมน้อยจังอะ
พอดีว่า ลูกค้าเข้ามาคนเดียวอะค่ะ ก็เลยสั่งน้อย
อ๋อ ไปทำงานไป
ค่ะ
เป็นไงบ้างตัวเอง อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
พี่ว่าเช็คบิลเลยดีกว่านะ
น้องคะเช็คบิลค่ะ
ได้ค่ะ ทั้งหมด 620 ค่ะ
นี่ค่ะค่าอาหาร
เดี๋ยว <laughs> ให้ผมจ่ายตรงกับเจ้าของร้านได้ไหมครับ
พอดีว่าเจ้าของร้านไม่สะดวกอะค่ะ จ่ายกับหนูนี่แหละค่ะ
นี่ถ้าฉันจ่ายกับเธอเธอก็โกงอะดิ นี่ฉันเห็นหมดแล้วนะที่เธอยักยอกเงินของร้านอะ เธอจะเรียกเจ้าของร้านหรือให้ฉันเรียกตำรวจ
หนูไม่ได้โกงนะคะ
มีหน้ามาโกหกอีกเหรอ นี่ทำงานไม่ได้เงินเดือนเหรอถึงก็ขโมยแบบเนี้ย ฉันแนะนำนะเธอไปเป็นโจรเถอะเพราะสิ่งที่เธอทำอยู่เนี่ยมันไม่ต่างกับโจรเลย
พอได้แล้วอัน พอ
หนูขอยืนยันนะคะว่าหนูไม่ได้ยักยอกเงินไปถึงหนูเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟเนี่ยแต่หนูก็มีศักดิ์ศรีนะคะไม่เคยโกงเงินใคร คุณอย่ามาว่าฉันแบบนี้เลยค่ะ
หืมขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมรับอีกเหรอ
เฮ้ย คุณทำอะไรเนี่ย
เสียงดังอะไรกัน สงสัยมีเรื่องกันแน่เลย มีเรื่องอะไรกันอ่ะนุช
คุณแทม
นี่คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีเรื่องอะไรกันครับ
ดีเลยนางเด็กนี่ยักยอกเงินของร้านไปฉันเห็นเหตุการณ์ฉันก็เลยขอจ่ายกับเจ้าของร้านอะแต่นางเด็กนี่มันไม่ยอมมันก็เลยมีปากเสียงนิดหน่อย
จริงหรือเปล่านุช
ไม่จริงนะคะคุณแทมหนูไม่ได้ยักยอกเงินไปนะคะ
นี่คุณคะถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองค้นตัวเด็กคนนี้ดูสิคะ
ได้ครับ
ไม่นะคะคุณแทมไม่นะคะไม่ได้นะคะ
ปล่อยอย่า
คุณแทม
นี่เธอกล้ายักยอกเงินของร้านเหรอ ฉันอุตส่าห์เลี้ยงเธอเหมือนลูกเหมือนหลานเอ็นดูเธอเหมือนหลานแท้ๆ แต่เธอนี่มันเนรคุณจริงๆไม่มีความซื่อสัตย์ แล้วจริง
คุณแทมคะหนูขอคืนนะคะไม่ได้จริงๆนะคะ
โถ่เว้ย นี่มันเงินฉันทำไมถึงจะเอาไปไม่ได้ แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉัน
พนักงานอะไรหน้าด้านเดินจับได้ว่าอมเงินมีหน้ามาแย่งเจ้าของร้านอีก
ตอนแรกฉันก็สงสารเธออยู่นะแต่ตอนนี้ไม่ละเธอเนี่ยมันเลวกว่าที่ฉันคิดอีกสะกดคำว่ากตัญญูหรือว่าซื่อสัตย์เป็นไหม คุณครับให้ผมเรียกตำรวจเลยไหมครับ
โอ๊ยตายแล้ว ลูกนุชเป็นอะไรอ่ะมีอะไรเกิดขึ้น
แม่
มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> คุณย่าครับ ก็ยายเด็กเสิร์ฟคนนี้แอบอมเงินเจ้าของร้านครับ
ใครคือเจ้าของร้าน ฉันนี่แหละคือเจ้าของร้าน
ฮะ เจ้าของร้าน
คุณยายคะก็คุณแทมนั่นสิคะมาเอาเงินคุณยายไปอีกแล้วหนูพยายามเก็บเงินไว้ให้คุณยายแต่คุณแทมก็มาแย่งไปค่ะ
โอ้มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเหรอ
แกเงียบไป
ไอ้ลูกตัดอยู่ สั่งกี่ครั้งกี่หนแล้วไม่ให้มายุ่งร้านนี้ แกจะป่านนี้แล้ว ไม่คิดทำมาหากิน
ผมเจ็บ
ไปไหนก็ไป
ผมเจ็บนะแม่ นี่มันเพราะแกคนเดียวฉันฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่ต้องฝากไปไหนก็ไปไปเลย เป็นไรมากไม่ลูกนุช
ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย
เจ็บตรงไหนยายขอบใจมากเลยนะลูกที่สู้เพื่อยายมาตลอด อ้าวทำไมเสื้อผ้าเปียกอย่างนี้ล่ะ
เออ หนูเป็นคนทำเองค่ะ ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับร้าน
ขอโทษด้วยนะที่ว่าเธอแรงๆแบบนั้นนะ
ใช่ ฉันขอโทษเธอจริงๆนะ ฉันไม่น่าด่วนตัดสินคนเพียงเพราะเห็นเหตุการณ์สั้นๆแต่เธออะเป็นแค่เด็กเสิร์ฟแต่มีความซื่อสัตย์ต่อยาย ไม่เหมือนกับลูกเจ้าของอะแต่งตัวดูดีแต่นิสัยแบบ
เอาละเอาละ ยายยังไงยายก็ขอบคุณพวกคุณมากเลยที่ช่วยทางร้านเอาไว้นะ เป็นอันว่ามื้อนี้ยายเลี้ยง นะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร ยายขอบใจนุชมากเลยนะลูกนะ เด็กดีของยาย
ไม่เป็นไรค่ะยาย
นะลูกเด็กดีของยาย สู้เพื่อยายมาตลอดเลยลูก
นุชรักยายนะคะ
ยายก็รักหนูมากเลยนะลูกนะ เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปนะลูก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา